สำหรับเรื่องธรรมะของเรานะ ก็เป็นเรื่องธรรมะบ้างนะเป็นเรื่อง ประวัติ ครูบาอาจารย์บ้าง ก็ให้มันอยู่ใน ขอบข่าย ของธรรมะ ที่เราฟังประวัติของ ครูบาอาจารย์นะพระอริยสงฆ์ มันก็ทำให้เราเกิดความศรัทธาในพระศาสนามากขึ้น ถึงจะไม่ใช่เป็นตัวธรรมะแท้ๆแต่มันเพิ่มศรัทธา เมื่อวานพูดถึงเรื่อง หลวงปู่สงฆ์ หลวงปู่สงฆ์ วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยที่จังหวัดชุมพร หลวงปู่สงฆ์เนี่ยท่านเป็นพระ วาจาสิทธิ์นะ พูดอะไรสอนอะไร จริงทุกเรื่อง แต่ตามที่เขาเล่ากันเนี่ยก็ท่านจะ มีความโดดเด่นในเรื่อง วิชาอาคมต่างๆ ถ้าฟังเขาเล่าเนี่ยก็จะเป็นเรื่องสมัยก่อนที่ท่าน ต้องต่อสู้กับ พวกที่มาลองของท่านลองของลองอาคม ก็ ด้วยกำลังจิตนะด้วยความที่เป็น ลูกศิษย์พระพุทธเจ้า ก็เรียกว่าไม่มีใครสู้ท่านได้ที่สำคัญคือเรื่องความเมตตา เป็นพระ ลูกศิษย์ขององค์ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมตตาต้องเด่นหลวงปู่ท่านก็มีความเมตตาเป็นเรื่องเด่น ถ้าพูดถึงเรื่องความเมตตาของหลวงปู่เนี่ยต้องพูดถึงเต่า ตอนหลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย ท่านจะเมตตาเต่าเป็นพิเศษนะ เต่า ที่เดินมาที่ลานวัดของท่าน ก็คือหมายความว่าอะไร นึกภาพวัดศาลาลอยเนี่ยมัน ข้างๆก็เป็นทุ่งนาติดแม่น้ำก็มีเต่าเยอะ ถ้าเต่าเดินมาที่ที่ลานวัดของท่านเนี่ยถ้าท่านเห็นท่านก็จะ เอาเหล็กเหล็กจาน เหล็กจานไปที่กระดอง เขียนเป็นยันเป็นอะไรก็แล้วแต่ บางครั้งท่านก็เจาะรูที่กระดองแล้วก็เอาเหรียญสตางค์โบราณสตางค์รูเนี่ย ผูกเชือกร้อยไว้ เรียกว่าทำสัญลักษณ์เอาไว้ว่านี่เป็น “เต่าของหลวงปู่” นะ พอมันเดินออกไปไหนเนี่ยคนเขาเห็นมีสัญลักษณ์มี มีรอยจานของหลวงปู่มี เหรียญสตางค์ผูกที่กระดองเขาก็รู้ว่านี่มัน “เต่าของหลวงปู่” เขาก็จะไม่ทำร้ายมัน หลวงปู่เมตตาเต่ามาก หลวงปู่ท่านมรณภาพเนี่ยตอนพศ สามห้า สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มีนายอำเภอท่านหนึ่งเขียนบันทึกเอาไว้ ท่านบอกว่าช่วงนั้นเป็นช่วงกฐิน จะจะจะทอดกฐินออกพรรษานั่นแหละ ก่อนหน้าหลวงปู่ก็เรียกว่าป่วยออดออดแอดแอด ท่านเล่าว่าหลวงปู่ออกมาจากกุฏิ แล้วก็สั่งเสียลูกศิษย์นะบอกว่า เราสู้กับความป่วยไข้ไม่ไหวแล้ว เราสู้กับความป่วยไข้ไม่ไหว ท่านก็เข้าไปในกุฏิ และท่านก็มรณภาพ ก็ยังความเศร้าโศกเสียใจให้ลูกศิษย์นั่นนะ ก็จัดงานกันจัดงานตั้งศพ หลวงปู่บนศาลา เขาบอกว่าวันที่สองเนี่ยมันมีเต่าตัวใหญ่ คลานขึ้นบันไดมาหน้าพิธีเลย คนก็อยู่เยอะนะ คนก็ไม่ว่าอะไรคนบอกว่าเต่าหลวงปู่มาแล้วเต่าหลวงปู่มา เต่าเนี่ยมันก็คลานขึ้นไปถึงโลงศพ เอาหัวไปชนที่โลงศพของหลวงปู่แล้วก็น้ำตาไหล น้ำตาไหลนะ เนี่ยเต่าก็มาคารวะศพหลวงปู่ ตั้งศพหลวงปู่ไว้หลายวันเนี่ย มีเต่ามาทั้งหมด มีเต่ามา มาที่โลงศพหลวงปู่ทั้งหมดเนี่ยเขาบอกว่าแปดสิบเอ็ดตัว เขานับกันนะว่ามีแปดสิบเอ็ดตัว ปรากฏว่า งวดนั้นหวยออกแปดหนึ่ง นะหวยออกแปดหนึ่งตามจำนวนเต่าที่มา เต่าทุกตัวที่มาคือเต่าที่หลวงปู่ทำสัญลักษณ์เอาไว้ เต่าของหลวงปู่ ที่น่าอัศจรรย์กว่านั้นก็คือเมื่อครบ กำหนดวันมรณภาพหลวงปู่ที่วัดจัดงานเนี่ย ทุกปีจะมีเต่า มาที่วัด เขาบอกว่าบางปีเป็นร้อยตัว ปกติเต่ามันก็ไม่ได้เดินมาทั่วไปหรอกแต่เมื่อไหร่ที่ ใกล้วันของ มรณภาพหลวงปู่เนี่ยมันจำทีมันจะมาก่อนมารอ พอพอเขาจัดงานเสร็จครบปีเสร็จก็มันก็ไปแยกย้ายกันไปทุกปี ล่าสุดเนี่ยผมกับสามล่าสุดในประมาณสามปีนะผม ไปกราบสรีระหลวงปู่เนี่ยถามคนที่วัด ถามว่าทุกวันนี้ยังมาอยู่หรือเปล่าเต่า มา ครบวันมรณภาพมา ปีที่แล้วก็มาสามสี่ตัวเลย ก็เป็นเรื่องที่แปลก ครบวันมรณภาพเต่าก็จะมาทุกปี หลวงปู่มรณภาพปีสามห้านี่ปีนี้ปีหกแปด สามสิบกว่าปี เต่ายังมา ถวายสักการะหลวงปู่ตลอด ผมมีโยมเพื่อนคนหนึ่ง รุ่นราวคราวเดียวกันนี่แหละ เป็นคนชุมพรบ้านอยู่ไม่ไกลวัดเท่าไหร่หรอก มาเรียนหนังสือที่กรุงเทพ แล้วก็ทำธุรกิจอยู่ที่กรุงเทพเนี่ย เล่าให้ฟัง โยมพ่อคุ้นเคยกับหลวงปู่ก็ได้ หลวงปู่ให้พระมาองค์หนึ่ง เป็นรูปหล่อ เลี่ยมทองใส่สร้อยทองแขวนเลย นะ อยู่ที่กรุงเทพปรากฏว่าเดินอยู่เนี่ยโดนคนกระชากสร้อย ขี่มอเตอร์ไซค์กระชากสร้อย สร้อยติดมือโจรไปเลย วิ่งตามไม่ทัน ตกใจด้วย พอตั้งสติได้มาคลำที่ กระเป๋าเสื้อหน้าอกตัวเองปรากฏว่า สร้อยหายแต่ว่า พระหลวงปู่ยังอยู่ในกระเป๋านะ ทีแรกก็นึกว่าหลวงปู่ไปแล้ว หลวงปู่หล่นอยู่ในกระเป๋าไม่ไปกับสร้อยโจรเอาหลวงปู่ไปไม่ได้ พอหยิบขึ้นมาดูปรากฏว่าห่วงห่วงที่ ที่ติดอยู่ตรงเลี่ยมพระเนี่ยไม่ง้างออก ก็แปลก ถ้าห่วงไม่ง้างแล้วทำไมหลวงปู่ไม่ติดไปกับสร้อย อันเนี้ยเพื่อนผมนับถือหลวงปู่มากเลย ตอนหลังไปทำธุรกิจ ที่บ้านไปปลูกทาวน์เฮาส์ <laughs> ปลูกทาวน์เฮาส์ทำโครงการขายเนี่ย มีที่เหลือตรงหน้าโครงการติดถนนก็คิดจะสร้าง ศาลศาลา ตั้งประดิษฐานหลวงปู่ ก็มาหาผมนี่แหละมาคุยกันมานอนอยู่ที่วัดเนี่ยจะ ช่วยกันออกแบบยังไงดี หลวงปู่สงฆ์วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยก็ออกแบบเป็น ศาลาทรงปัญญามีเสาต้นเดียว ทำไว้กลางน้ำนะฮะ แล้วก็ไปจ้างเขา ทำรูปหล่อหลวงปู่ ทำด้วย ขี้ผึ้งไฟเบอร์เหมือนเป๊ะเลยเหมือนหลวงปู่เลยห่มจีวร นั่งบน ศาลหลวงปู่ศาลาลอย ลอยบนน้ำ นะเท่านั้นยังไม่พอไปสั่งทำเต่าสั่งเขาปั้นเต่าตัวใหญ่สั่งที่ประจวบ เต่าใหญ่มากนะสั่งเขาทำใส่กระบะรถปิกอัพขาโผล่ออกมา ใหญ่ประมาณกระบะรถปิกอัพต้องใช้รถเฮียบยกไปตั้งข้างหน้า ปรากฏว่าวันที่ ทำพิธี ทำพิธีตั้งศาลเนี่ย มันมีเต่ามาเนี่ย ไม่รู้มาจากไหนมันมาลงมาอยู่ในบ่อนะ คือจะทำพิธีตอนสายๆเนี่ยกลางคืนมันมาแล้วมาปุ๊บอ้าวเต่ามันมายังไง นี่ขนาดตั้งศาลหลวงปู่นะเต่ายังมาเลย ก็เรียกว่าหลวงปู่เนี่ยมีเมตตาต่อสัตว์อย่างมากสัตว์เต่ามันเป็นเดรัจฉานจะไปรู้อะไร จะไปรู้ภาษาคนอะไรมันต้องมีสิ่งที่มันสื่อ ทางจิตทางอะไรได้มันถึงเคารพรักหลวงปู่มาก คนแถวบางลึกแถวนั้นนะเขารู้เลยว่า เต่าทั้งหมดจะเป็นเต่าหลวงปู่เขาจะไม่ทำอะไรเลยไม่ว่าตัวไหน แล้วก็ไม่ใช่ว่าเต่าเนี่ยมันจะเดินเพ่นพ่านนะผมไปอยู่ก็ไม่เห็นมันเดินนะไม่เคยเห็นนะเต่าอ่ะ แต่มันจะมาอยู่แถวหลวงปู่เนี่ย อันนี้ก็เป็นเรื่องมหัศจรรย์เหมือนกัน โดยความเมตตาของหลวงปู่ ถ้าใคร สนใจประวัติของหลวงปู่หรือว่าสนใจวัตถุมงคลหลวงปู่ลองหาดูในอินเทอร์เน็ตมี เทพเจ้าแห่งชุมพร ฝากไว้เท่านี้